ၼႆႉႁွင်ႉႁၢင်ႈၼႃႇ။
เห็ดโตน อย่างก็
เห็ดโคน
เห็ดโคน
เห็ดโคนแดงนะครับผม
เห็ดโคนแดง
มีเห็ดโคนแดงด้วย โอ้ อันใหญ่นะครับเนี่ย ประมาณสองอันก็หนึ่งมื้อได้เลย โอ้โห นี่ไปได้มาอีกแล้วนะครับ ของวันนี้เลยนะครับเนี่ย เพิ่งมาจากป่าสดๆ นี่ก็เห็ดโคนแดงเหมือนกันฮะ เห็ดโคนแดงน่าจะเห็นคุ้นๆ เฉพาะในป่าแถวนี้นะครับ แถวอื่นไม่รู้มีป่ะ ถ้ามีก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับผม นี่ สวยงามเลย นี่ กำลังเป็นหมวกอยู่ สวยงาม สวยงาม นี่ฮะ เห็นนะ เห็ดโคนก็ยากเฉพาะเห็ดโคนครับ ได้ประมาณครึ่งโลงั้นน่ะ เกือบจำโล จำโล จำโลนั่น เท่าไหร่นะ นั่นนะ ครึ่งโลครับว่าน่ะ
6 ขีด
6 ขีด ได้ 6 ขีดนะครับ ถุงนี้ นี่ก็เห็ดหอมนะครับผม เห็ดหอม เห็ดหอมนะครับ สวยงาม
เจ้าอะ เดี๋ยว
เห็ดหอม หอมนะครับ มาจากป่า ผมว่าจะไปดู ไม่ได้ไปดูสักวัน ฝนตก
เจอครับ
เห็ดพันธุ์เหลือง โอ้ เห็ดพันธุ์เหลือง เห็ดพันธุ์ขาว
<laughs> สวยงาม สวยงามนะครับผม มาจากป่านะครับผม ลุงกับป้านะครับผม ป้าหลู่กับลุงลาวซางนะครับ ไปหาเห็ดมาวันนี้ เรามาชั่งกิโล เดี๋ยวสักพักเจ๊หลู่จะเอาไปขาย <laughs> อันนี้กำลังชั่งอยู่ถึงโลหรือเปล่านะครับ
ไว้ก้อเหลียวมือ โอ้ ถุงมันใหญ่นะนั่น มันเนี่ย เอาใส่ถุงอ่อนก็ได้
นั่นใส่เห็ดพันธุ์นะลุงน้องซาง
อย่าไปใส่นั้น นั่นไม่ใส่เห็ดนั่นแหละ แต่นี่ดิ
เนี่ย ยังชั่งกันอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักน่าจะไปขายตามหมู่บ้านนะครับผม ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม